อืม
สายพันธุ์หนึ่งเนี่ย ก็ประมาณห้าร้อยท่าน ห้าสายพันธุ์ ห้าห้ายี่สิบห้า สองพันห้าร้อยท่าน ที่จะมาในวันนั้น รวมกับญาติธรรมแล้วก็พวกเราทุกท่าน ที่จะมาปฏิบัติร่วมกัน เพราะฉะนั้นสาเหตุที่เขามา อันนี้แม่นกครูสาวได้เกริ่นไปแล้วว่า ตามอาจารย์มาเพราะอะไร และอาจารย์ก็ได้ไปสอนธรรมเขาด้วย นะคะ ทีนี้ก็เลยถามไปที่คุณหนุ่มว่า ทิพย์อยากจะทราบ ว่าเขากะลาเนี่ยค่ะ เราสมควรที่จะมาวันไหนถึงจะดีที่สุด คุณหนุ่มก็เลยตอบว่า ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้มาวันพระ มันจะมีปรากฏการณ์ต่างๆมากมายบนเขากะลา ที่มีญาติธรรมหรือว่านักท่องเที่ยวที่เขามานะคะ เขาเจอปรากฏการณ์ ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยานที่ปรากฏให้เห็นหรือพลังงานของแสงต่างๆนะคะ ทีนี้ ช่วงช่วงช่วงนั้นน่ะ ก็เลยอ่าคุณหนุ่มจะพาสำรวจบริเวณพื้นที่ พื้นที่แคมป์นะคะ แม่นกก็เลยบอกว่าแม่นกเอ้ยหลายๆท่านก็เลยบอกว่าอ่าใครสามารถเปิดปฏิทินดูได้บ้างว่าวันที่ยี่สิบหกเนี่ย มันตรงกับวันอะไรเอ๊ะคุณจอมเป็นคนเปิด ปรากฏว่าเป๊ะมาก
จริงๆเขาว่ายี่สิบหกเนี่ยน้องกำหนดไว้ตั้งแต่วันที่มีสื่อจากมนุษย์ต่างดาวเข้ามา
ค่ะ
รอบก่อนแล้วเนาะที่มาร่วมตอนที่เรานั่งสมาธิเสร็จใหม่ๆอ่ะแล้วน้องก็กำหนดเป็นวันที่ยี่สิบหกเมษาไว้แต่เราก็ยังไม่ได้ไปเปิดปฏิทินดูเนาะ
ค่ะ ใช่
ท่านพูดท่านพูดเป็นปีแล้วนะครับพี่นกอืม
มัน
ใช่ใช่เพราะเป็นเปียใช่
ค่ะ แล้วทีนี้คือที่กำลังจะต่อจิ๊กซอว์ให้เห็นว่าท่านพูดคือท่านรู้วาระทุกอย่าง นั่นหมายความว่าพอคุณจอมเปิดปุ๊บเป็นวันพระจริงๆด้วยคุณหลุย วันพระเลยค่ะ
ขนลุก <laughs> ขนลุก
เหมือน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 สิบสี่มีนาเนี่ยค่ะ อีกอีกอีกสองสามวันที่เราจะต้องเดินทางกันแล้วเนี่ยอาจารย์กำหนดมา นานมาก พอทิพย์ไปเปิดปฏิทินดูวันที่สิบสี่มีนากลับกลายเป็นว่าฤกษ์ดีมีตั้งสี่ฤกษ์ในวันเดียวของเดือนนั้นคือดีมากๆนี่แสดงให้เห็นว่าคือท่านท่านจัดสรรเองท่านจัดการเองทั้งหมดด้วยเหตุวาระเนี้ยเราถึงจะต้องรวมตัวกันทั้งชาวดาวชาวมนุษย์ ชาวโลกทิพย์ไม่ว่าจะเป็นโลกทิพย์ภาคส่วนไหน แสงแห่งธรรมตรงนี้แหละค่ะที่ ที่จะต้องร่วมด้วยช่วยกันในการปฏิบัติ ก็ถึงบอกว่าไม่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 ใช่ว่าเราจะได้แค่บุญบารมีที่เราสร้างแต่บุญบารมีที่เรารวมพลังกันอันมหาศาลตรงนี้มัน กอบกู้โลกธาตุนี้ไปด้วยซึ่งในยุคนี้มันค่อนข้างที่จะยากใช้คำว่าโลกธาตุนะคุณหลุย
ทีนี้ถ้า
อืม
อืมอันนี้มันสะเทือนไปถึงต่างดาวสายพันธุ์อื่นด้วยนะฮะเนี่ย
ทุกทุก
ไม่แล้วมีการ
ใช่
test ด้วยนะคือแบบมีการ test ว่าเอ๊ะแบบใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ยน้องก็บอกว่า เนี่ยมีอยู่มีมนุษย์ต่างดาวอยู่อะไรนะชื่ออะไรนะที่ชอบไปลักขนมอ่ะ
อ่าคือคือสิ่งที่คุณหนุ่มอึ้งใช่ไหมคะพี่สาวคุณหนุ่มอึ้ง
ชอบ ลักขนม ใช่ใช่คุณบอกโอ้น้องน้องรู้ละเอียดมากเลยถึงขนาดมันมีที่แบบ คือมันจะมีคนที่ดูแลเออรู้ดูแลพื้นที่คนนั้นเป็นเจ้าของรีสอร์ทพื้นที่ตรงนั้นน่ะชื่อคนหนุ่มใช่ไหมคะ
คือสิ่ง ใช่ค่ะ คือคือคุณหนุ่มนะได้เกริ่นไว้แต่ทีนี้ว่าเราไม่ได้มีโอกาสอย่างครูสาวเนี่ยไปมาก่อนครูสาวย่อมจะรู้ข้อมูล ก่อนอยู่แล้วคุณหนุ่มบอกว่าคือเขาเขาอันนี้เขาพูดนะที่ถามเขาเขาบอกว่าคือคือคำตอบในบางสิ่งบางอย่างเขารู้อยู่ในใจเขาอะค่ะที่อาจารย์พูดออกมาว่าอะไรคือใช่ไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อาจารย์ไปทักเขาว่าเนี่ยมีมนุษย์ต่างดาวที่ชื่อเร
อืม
ถ้าผิดช่วยกันทักหน่อยนะคะเผื่อลืม <laughs> มนุษย์ต่างดาวที่ชื่อ
ชื่อเลสายพันธุ์อะไรนะสายพันธุ์อะไรนะน้องพูดสายพันธุ์ด้วยเราก็จำไม่ได้สายพันธุ์อะไรนะ ใครจำได้
เรค่ะ
เกรเกรอะไรสักอย่าง
เกรชื่อเอ่อแล้วก็ชื่อเลใช่ไหม
เร สายพันธุ์เกร เนี่ยชอบชอบ
อ่า
เกร
ขโมยกัน ค่ะสายพันธุ์เกรค่ะพี่หลุย
เกรนี่ สูงได้สักเอ่อเมตรเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบเซนขึ้นนะฮะสูง
ต่ำต่ำสุดเมตรเก้าสิบสูงสุดห้าถึงหกเมตรค่ะ
โอ้โห
ชอบมาขโมยขนมใช่ไหมน้องบอกว่าชอบมาขโมยขนมคนที่มาที่นี่อ่ะคือคน
ร้อยเก้าสิบได้อะพี่โอ้โห
ใช่
ที่มาพัก
ใช่ค่ะเขาจะชอบมาขโมยขนมนักท่องเที่ยวนักปฏิบัติ
ชิลมากอะพี่นก <laughs> ขโมยขนมชิลมาก
ก็คือหลายท่านเจอนะคะคุณหลุยหลายท่านเจอตาเนื้อเลย
ชิล
แล้วแล้วแล้วทีนี้คุณหนุ่มก็เลยได้พาทางทางทีมงานเนี่ยสำรวจบริเวณพื้นที่ พูดเลยว่าพอไปถึงจุดจุดหนึ่งเนาะพลังงานเนี่ยบีบมากพลังงานลงมาแรงมาก